สวัสดีครับ พบกับผมครูต้อมมีดทำมือแล้วก็โรงมีด Abstract Knife นะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตงานนะครับของทั้งงานคัสตอมแล้วก็งานที่เปิดให้จองนะครับ ตอนนี้ทั้งที่วางอยู่บนนี้นะครับ มีจองเต็มไว้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมาชมกันว่ามี ทรงไหนเล่มไหนบ้างนะครับ มาชุดแรกนะครับ อันนี้เป็นงานชุดนะครับที่ทำทั้งหมดอยู่ 18 เล่ม นะครับ ส่งไปชุบแล้วนะครับ รอบแรก ก็ 14 เล่มนะครับ อันนี้ทำเพิ่มเพราะว่าเหล็กไม่พอก็เลยต้องสั่งเหล็กเข้ามาใหม่นะครับ ตัวนี้ใบ 4 นิ้วนะครับ เหล็ก N695 นะครับ จบไป อันนี้เป็นงานที่ ลูกค้าสั่งทำนะครับ 3 เล่มนะครับ มีโลโก้ Abstract อยู่บนด้ามนะครับ อันนี้เป็นงานเปลือยด้ามทำสี powder coat ตัวนี้ก็ ทำการ ชุบนะครับ เป็นเหล็ก HUP9 นะครับ โอเค ต่อมาเป็น N695 เหมือนกันนะครับ เป็นทรงมิดแคมป์นะครับ ตัวนี้ก็ N695 เช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นไฟเตอร์นะครับ โหดๆเลยนะครับ เป็นเหล็กซับ9นะครับ อันนี้ก็จะรอชุบแล้วก็ส่งไปทำ powder coat นะครับ กันสนิมนะ ตัวนี้ก็ N695 นะครับ เป็นบางตอนะครับขนาดเล็กนะครับ เช่นเดียวกันครับ N695 บางตอเล็กๆเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นงานที่ลูกค้าสั่งนะครับโดยส่งแบบมาให้ผมนะครับ แล้วก็ request ในจุดต่างๆให้ทำนะครับ อันนี้เป็น N695 เหมือนกัน อันนี้จะทำเป็นด้ามพันเชือกนะครับ ต่อมาก็เป็น N695 เช่นเดียวกันนะครับ เป็นมี Bowie Hunter แล้วก็มีเน็ตมักนะครับ 1 เล่มนะ อันนี้ก็จะเป็น ทรงด้ามห่วงนะครับ ด้ามวงแหวนนะครับ มีกันลื่นอยู่บนสัน อันนี้ก็เป็น เนสมักนะครับ ขนาด 6 นิ้ว N695 เช่นเดียวกัน นี่เป็นคิริดาชินะครับ เป็นเหล็กที่เหลือ N695 นะครับ ก็เลยทำไว้มีคนปิดไปเรียบร้อยนะครับ เล็กๆ อันนี้ก็เป็น Bowie Hunter อีกเล่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็น เนสมาร์คที่มีด้ามเปิดขวดได้นะครับ N695 เช่นเดียวกัน ชุดนี้เป็น N695 เกือบทั้งหมดนะครับ แล้วก็งานสั่งทำนะครับ เป็นโบวี่ขนาดเล็ก โอเค ทั้งหมด 20 23 เล่มนะครับ ก็จะส่งไปชุบนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็รอตีกลับมาเพื่อประกอบนะครับ ชุดนั้นก็ส่งกลับมาแล้วนะ ก็รอประกอบนะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ